มันจะได้ Product ที่ halide attack ฝั่งนี้มากกว่า halide attack ฝั่งนี้มีด้วย แต่เวลาสอบจะถามหา major product เท่านั้น เพราะเราอยากรู้ว่าคุณรู้คอนเซ็ปต์หรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่าไม่ถามหา major product ถาม product ที่เป็นไปได้ทั้งหมด คุณก็ attack มาให้ครบทุกด้าน สอง ด้านก็จบถูกไหม ไม่ไม่เอาสิครับ เอาแบบว่าจะต้องวัดกันว่าเรารู้หรือเปล่าว่าภายใน condition นี้จะได้ตัวไหนมากกว่าตัวไหน อ่า ตัวนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละจึงทำให้เราต้องมานั่งดูว่า เอ๊ะ มันเป็นกลไก ควรจะเป็นกลไกแบบไหนที่ที่เป็นกลไกหลักในการทำปฏิกิริยานั้นๆ ใช้คำว่ากลไกหลักนะ เพราะมันเกิดทั้งสองแบบนะครับ อืม ทีนี้อีกปฏิกิริยาหนึ่งก็คือ Claisen rearrangement อ่า ตัวนี้ก็เป็นตัวที่คนไม่ค่อยชอบ เพราะว่างง เพราะว่าไม่ค่อยคุ้นนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีนะ allyl allyl ก็คือหมู่นี้ แล้วก็ phenyl ether เอามา heat อย่างเดียวเลยนะครับ มันก็จะเกิดปฏิกิริยา rearrangement นะครับ ตัวนี้เกิดผ่านโครงสร้างของ transition state ที่เป็นวง และอิเล็กตรอนก็หมุน ชึบชึบชึบใช่ไหมพอหมุนไปปุ๊บ แล้วก็มีการ re-aromatize กลับมาเป็นตัวฟีนอลเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ signature ของเขาก็คือจะมี allyl นะครับ A L L Y L allyl group ครับ หน้าตาเป็นไง หน้าตาเป็นแบบนี้ ก็เอ้ย ไม่ใช่ นี่มันจุด นี่มันเป็นไอ้นี่ อ่ะ เพิ่มอีกตัวนึงเอ้ย ขอโทษ เมื่อกี้นี่ไวนิล ตัวนี้ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม มีสามคาร์บอน สามคาร์บอน แบบนี้เรียกว่า allyl นะครับ ถ้ามีแค่สองคาร์บอน แบบนี้ เรียก ไวนิล นี่เป็นครั้งที่ สองถึงสาม แล้วล่ะที่เขียนสองสูตรนี้ให้ดู ก็คือตัวนี้เป็น ซี เอช สอง ซี เอช แล้วก็ยึกยือแปลว่าอะไรครับ แปลว่าแขนไปจับกับชาวบ้าน เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ก็คือสองคาร์บอนนะสองคาร์บอน อันนี้เป็นสามคาร์บอนสอง unit นี้ต้องจำชื่อไว้นะครับ ถ้าไม่จำชื่อไว้ เวลาอธิบาย เวลาสอน หรือว่าเวลาไปเห็นในข้อสอบแล้วจะงง ไวนิลสองคาร์บอน แอลลิลสามคาร์บอน ทั้งคู่มีกันทั้งคู่ทั้งคู่เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเรามีตัวนี้เห็นว่าเป็นฟีนอลแล้วก็มี allyl group อยู่ที่ตำแหน่ง ortho มันนะให้ให้สันนิษฐานว่ามันมาจากปฏิกิริยา Claisen rearrangement ซึ่งตัวนี้นะครับ สามารถเตรียมมาได้จาก Williamson ether synthesis ซึ่งตัวนี้ก็จะแตกพันธะได้แค่ฟากเดียวคือฟากทางขวา เพราะทางซ้ายอย่างที่บอกบอกแล้วว่า O ที่ติดกับฟีนอลเอ้ย phenyl group อย่าไปอย่าไปแตกมันนะ ดึงออกไม่ได้นะครับ อ่ะ คราวนี้ อีเทอร์อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นอีเทอร์ที่มีสามเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้เรียกว่าเอพ็อกไซด์นะ ซึ่งตัวเอพ็อกไซด์นั้นเตรียมมาได้จากปฏิกิริยา epoxidation นะครับ โดยใช้ peracid นะครับ นี่ตัวนี้ทำไมไม่สรุปมาให้ ไม่เป็นไร หนังสือคงไม่ลงมาให้ ก็คือเอาแอลคีนมาแล้วทำปฏิกิริยากับ peroxy acid นะครับ เช่น เอ็ม ซี พี ดี เอ ก็จะทำให้ได้ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวอย่างเช่น เอ็ม ซี พี ดี เอ ก็จะได้เอพ็อกไซด์ พอได้เอพ็อกไซด์แล้วเนี่ย เอพ็อกไซด์สามารถที่จะถูกเปิดวงออกได้นะครับ ก็คือใช้ aqueous acid ก็จะเปิดเป็น วัน ทู diol หรือเรียกว่า vicinal diol vicinal diol vicinity แปลว่าอยู่ข้างๆ vicinal diol นะครับ ตัวนี้ หรือถ้าใช้ เอช บี อาร์ นะครับ ถ้าเกิดใช้เป็นพวก เอช บี อาร์ หรือ H H X นะครับ ก็จะทำให้การเกิด เกิดได้สารประกอบที่เรียกว่า ฮาโลไฮดริน นะครับ ตัวกรณีนี้ที่เป็น บี อาร์ ก็เรียกว่า โบรโม นะ กรณีนี้คือ บี อาร์ ก็คือ โบรโมไฮดริน ถ้าเป็น ซี แอล ก็คือ คลอโรไฮดริน ตัวนี้เรียกว่า ฮาโลไฮดริน ก็คือ โบรโมไฮดริน นะ กรณีนี้เพราะเขาใช้ เอช บี อาร์ นะ อันนี้ก็คือเป็นการเกิด ฮาโลไฮดริน ถ้าเกิดใช้ เอช บี อาร์ หรือใช้ เอช เอ็กซ์ นะครับ ต่อไป นี่เมื่อกี้เนี่ยที่พูดนี้คือ condition ที่เป็นกรดถูกไหมครับ ถ้าเป็น condition ที่เป็นเบส ในกรณีที่เป็นกรดเนี่ย เอาในนี้ไม่ยอมพูด regio เห็นยัง คือบอกเฉยๆว่ามันเกิดอะไร สมมุติถ้าฝั่งนี้เป็น ซี เอช สาม ฝั่งนี้เป็น H หมดเลยอย่างเงี้ย อันนี้ ซี เอช สาม ด้วยอะ ถ้าเปิดมันจะเปิดด้านไหน ถ้าใน condition ที่เป็นกรดนะ ถ้าโดน protonate ก่อนนะครับ มันต้องเปิดไปทางนี้ถูกไหม ก็คือเปิดแบบนี้ แล้วให้คาร์บอนทางซ้ายเป็น tertiary carbocat นะ จริงๆแล้วเนี่ยในเวลาทำปฏิกิริยาจริงเนี่ย เวลาเขาเช็ค เขาเช็คกลไกมาแล้วนะ โดยใช้ดู stereochem เนี่ย มันไม่ได้เปิดจนกลายเป็น carbocat ว่างๆแบบแบนๆแบบนี้ไง มันโยไปเฉยๆ ดูในชีต ในชีตมีบอก มันจะโยไป มันก็ยังบล็อก top face อยู่ดีแหละ มันต้อง attack จากฝั่งตรงข้าม แต่อย่างน้อยคือมันจะ attack ฝั่งนี้คือฝั่งซ้ายไม่ใช่ฝั่งขวานะครับ กรณีของ acid เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็น base catalyze ring opening ของ epoxide base จะเนื่องจากเบสจะไม่มีการ activate ออกซิเจนตัวนี้ให้กลายเป็น O บวก เพราะว่าใน condition ที่เป็นเบสจะไม่มีสปีชีส์ที่เป็นบวกครับ จดไว้เลยแล้วก็ไปแปะไว้บนหัวเตียงเลย ภายใต้ condition ที่เป็นเบสจะไม่มีสปีชีส์ที่เป็นบวกนะ แล้วก็ในทางกลับกันในภายใต้ condition ที่เป็นกรดก็จะไม่มีสปีชีส์ที่ติดลบเหมือนกัน เพราะว่ามันจะต้องโดน protonate ไปหมดแล้ว เพราะ condition ที่เป็นกรดแปลว่าอะไรครับ โปรตอนบินล่อนเต็มไปหมดเลย แล้วมันจะยอมให้ใครเป็นลบ ถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเอพ็อกไซด์นะเป็นวงสามเหลี่ยมแบบนี้ ถ้าเปิดภายใต้ condition ที่เป็นเบส เราจะเห็นว่า O เนี่ยมันไม่ได้โดน activate คำว่า activate แปลว่าอะไร กระตุ้น อ่า ไปเพิ่มพลังใช่ไหมถ้า O แล้วก็ขีด H แล้วติดบวกแบบนี้ เราเรียกว่า O เนี่ยมันโดน activate เพราะอะไรครับ เพราะพอมันติดบวกแบบนี้ ธรรมชาติของมันคือ O ก็จะอยากกลายเป็นกลางถูกไหมครับ บอกแล้วนะ กฎของจักรวาลเลยนะ ทุกอย่างอยากเป็นกลาง เพราะฉะนั้นถ้าเขาติดบวกแบบนี้เขาไม่ชอบเขาอยากจะเป็นกลาง วิธีการจะที่จะเป็นกลางคือดึงอิเล็กตรอนเข้าหาตัวเอง การดึงอิเล็กตรอนก็คือต้องไปแตกพันธะออกมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิด O ติดบวกแบบนี้ มันจะมีแนวโน้มที่จะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ ก็คือดึงพันธะเข้ามาชนตัวแล้วก็cleave ไอ้ sigma bond นั้นออก แต่กรณีของเบส catalyze มันไม่มีปรากฏการณ์นั้นเกิดขึ้น ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่า O เนี่ยมันจะหลุดออกไปก่อน หรือมันพยายามจะเปิดวงก่อนภายใต้ condition ที่เป็นเบส เพราะมันไม่ไปครับ เพราะมันไม่มีใครมา activate มัน ในทางกลับกันตัวนี้ก็คือ โอ อาร์ ตัว โอ อาร์ เนี่ยนะครับ มันก็จะเข้าไป attack เลย แล้วก็เป็น เอส เอ็น ทู ธรรมดาธรรมดาเลย เพราะฉะนั้นถ้าเป็น เอส ทู เอส เอ็น ทู ธรรมดาธรรมดาใน condition ที่เป็นเบสเนี่ย มันจะ attack ด้านไหน มันก็จะ attack ด้าน less sub ก็คือด้านที่เกะกะน้อยเสมอเลย ภายใต้ condition ที่เป็นเบส มันก็จะ attack เปิดวง epoxide จากด้านที่เกะกะน้อยเสมอนะครับ ไม่มีข้อยกเว้นใดๆ กินยา อ่า อีกตัวนึงคือกินยา เราบอกไปแล้วว่ากินยาก็เหมือนกับแอลคอกไซด์นั่นแหละ มันเป็นเบสเหมือนกัน ทุกคนบอกอาจารย์กินยามันมีเป็นมันเป็นเบสเหรอ ก็ถ้าเกิดว่าเราเป็นเมทิลนะ ซี เอช สาม เอ็ม จี บี อาร์ เอ็ม จี สองบวก บี อาร์ ลบ C ก็คือ C ลบ ถูกไหมล่ะ อันนี้คือเขียนเป็นเป็น ionic model ทุกคนบอก ionic model คืออะไรวะ ก็คือจริงๆแล้วมันอยู่กันไม่ได้เป็นไม่ได้แยกออกไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็น covalent bond แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไอออนเหมือนโซเดียมคลอไรด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มัน somewhere in between นะ เข้าใจไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเรียนสูงขึ้นหรือเรียน inorganic หรือเรียนสูงขึ้นคุณจะเห็นว่าพันธะทุกพันธะมันมี character ของความเป็น ionic มี character ของความเป็น covalent อยู่ คุณไปแบ่งแยกเขา clear cut บางครั้งไม่ค่อยได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็ถ้าเราใช้ ionic model เนี่ย เราจะเห็นเลยว่าคาร์บอนมันติดลบ มันมีอิเล็กตรอนเยอะ มันเป็น nucleophile เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเบสไง ใช่ไหมอะตอมอะไรก็ตามมีลบอยู่ข้างบนน่ะมันมีความเป็นเบส มันมีมันเป็น condition ที่เป็นเบส เพราะฉะนั้น Grignard จะเปิดเอพ็อกไซด์เหมือนกับที่แอลคอกไซด์เปิดเลย ก็คือไป attack จากฝั่งที่เกะกะน้อยนะครับ ก็คือ less sub หมดเลย substituted epoxide less แปลว่าน้อยกว่า sub ก็คือ substitution อะไรต่ออะไร substituted แทนที่ ก็คือมีไป attack ฝั่งที่มีหมู่แทนที่อยู่จำนวนน้อยกว่า เกะกะน้อยกว่า steric น้อยกว่านั่นเอง นี่คือเป็นการสรุปปฏิกิริยาของอีเทอร์นะครับ ต่อไป
นี่คือ เอ เอ สองใช่ไหม
ใช่ ต่อไปก็คือไทออลครับ ตัวไทออลก็คือเตรียมจากใช้ไซโอยูเรียเตรียมจะดีกว่านะ เพราะมันไม่เหม็น <laughs> เขาก็เลยให้เอาไซโอยูเรียไป attack ก่อน แล้วเสร็จแล้วก็ทำเบสไฮโดรลิซิสนะครับ ถึงจะได้ไซออลมา คราวนี้เมื่อเตรียมมาแล้วไซออลทำอะไรได้บ้าง ไซออลก็เกิดออกซิเดชันได้นะครับ โดยใช้ไอโอดีนเป็น oxidant ทุกคนบอกไอโอดีนเนี่ยเหรอเป็น oxidant ได้ เป็นได้ เป็นได้ รู้จักเบทาดีนไหมเออนั่นแหละ มันเป็น oxidant ครับ มันถึงได้ฆ่าเชื้อได้ แล้วมันก็มีส่วนผสมของ hypervalent iodine อยู่ ทุกคนอะไรวะคือ hypervalent iodine ก็ไอโอดีนมันอยู่คาบที่เท่าไหร่แล้วล่ะพี่ มันจะมีอิเล็กตรอนรอบตัวเป็น octet อีกเหรอ ไม่ออกแล้วมันโอ้โห มีได้เป็นสิบเลยไอโอดีนน่ะ ถูกไหมครับ เขาเลยเรียกว่า hypervalence iodine เป็นไอโอดีนที่มี valence อิเล็กตรอนเยอะเวอร์ โอเคนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น oxidant ได้อยู่นะ ก็ oxidize ให้ได้ไดซัลไฟด์ปฏิกิริยานี้จริงๆผันกลับได้นะ เพราะไดซัลไฟด์สามารถถูก reduce กลับมาเป็นไซออลได้ด้วยนะครับ ทีนี้นี่ไง synthesis of sulfide <laughs> เจอแล้วมันมาอยู่ตรงนี้ ทำไมสไลด์มันหายไปก็ไม่รู้ พิวก็ทำ เอส เอ็น ทู เหมือนกับอีเทอร์ธรรมดา เนาะอ่าโอเค ทีนี้ซัลไฟด์ทำออกซิเดชันได้สองขั้นซัลไฟด์ออกซิไดซ์รอบแรกเป็นซัลฟอกไซด์ก่อน โดยใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับ แล้วก็เอาตัวซัลฟอกไซด์มาออกซิไดซ์ต่ออีกรอบโดยใช้ peroxy acid ก็ได้เป็นซัลโฟน นี่ซัลฟอกไอซัลโฟน โอเคเนาะอืมแอลกอฮอล์อีเทอร์จบแล้วครับ